ลองครับลบดูก่อนได้เลยครับมันจะมีตรงลบเช็คแล้วก็ลบข้อมูลตรงเนี้ยอันบนครับใช่นั่นแหละครับ แล้วก็กด info เพื่อลบค่าครับ กดจิ้มเลยปึ๊บ ใช่ไหมครับตกลง
อ่ะ
โอเคแล้วก็กดจับคู่
ครู
แล้วก็กดคู่กับแพรกับ ตัวกล้อง
กดค้างนะพี่
กดค้างใช่ครับกดค้างไว้ แล้วก็มา ครับเรียบร้อยแล้วก็กดตกลง
ผมตกลงตรงนี้ก่อน
ใช่ครับปึ๊บ เรียบร้อยลองเช็คดูบลูทูธอีกทีนึงก็ได้ครับเลื่อนลงมาอันล่างสุด แล้วก็กดเนี่ยเข้าแล้ว คราวนี้ก็ ต้องไปปรับโหมดเนาะ โหมด ถ้าสมมติว่าจะถ่ายกับอะไรนะรีโมทก็ต้องใช้เป็นโหมดนี้
หมดนี้หมดเดียว
น่าจะเท่านั้นนะใช่ผมว่าน่าจะเท่านั้น
เดี๋ยวลองกัน
ไม่ได้ครับต้องเข้าไปที่โหมด
อ่ะ
แล้วก็ไปที่โหมด
หมดนี้เท่านั้น
เท่านั้นครับใช่แล้วก็ลอง ดู ใช่ครับ เนาะคราวนี้ก็ไอ้พวก ชัตเตอร์ติดเลยก็ถ่ายได้อยู่แล้วแล้วก็2วิก็น่าจะได้ก็ปรับตามฟังก์ชัน แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นวิดีโอก็ต้องปรับเป็นโหมดวิดีโอ ตรงนี้นะครับโอ้ยผิด ปึ๊บ ก็เลือกปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ต้องไปที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ไปที่ตรง นี้เปิดใช้งาน รีโมทคอนโทรล แล้วก็ลองกด Record ดูครับ
อ้าวลืม ไปล่างสุด
ต้อง ใช่ต้องปรับฟังก์ชันมันด้วย
โอเคพี่
ก็ Record นะครับก็เรียบร้อย